สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับ มาแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางตำลาวกลุ่ม VIP ครับ ในคลิปนี้ก็จะมีเซียนที่เพิ่นบ่ทันได้ลงคลิปให้เด้อครับผม ที่กองมาเชียร์บอกไปก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ทันได้ส่งเลขให้ เพิ่นก็ส่งมาแล้วครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นอาจารย์สายบุญวัดป่า ว่างั้นก็เข้า 59 เด้อครับผม รวมไปถึงอาจารย์สิงห์ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์สิงห์ครับผม แล้วก็พิเศษครับผม อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะ ตำลาวอาจารย์ชมพู่ครับ ในคลิปนี้เด้อครับพี่น้อง ก็จะมีทั้งกลุ่ม VIP ครับผม อาจารย์ชมพู่ อาจารย์สายบุญวัดป่า แล้วก็อาจารย์สิงห์ครับพี่น้อง สี่สำนักมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวครับ ในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับ เอาครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังตำลาวในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาแล้วครับผม ตำลาวกลุ่ม VIP ครับ เมื่อวานหันเฉียดแต้มเดียวครับพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ 38 เลขออก 48 ครับผม งวดนี้ 26 มีนาคม 68 ตำลาวกลุ่ม VIP ครับ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง มื้อแลงนี้ วิ่งรูด 7 เด้อครับผม เพิ่นให้วิ่งรูด 7 ครับ สองตัวบนล่าง 70 74 ครับ สามตัวบน 417 ครับผม 417 ครับ ตัดเลนนำครับพี่น้องเนาะ 41 47 ครับผม หรือว่า 17 ครับ นี่แหละครับผม กลุ่ม VIP ครับพี่น้องเนาะ มาด่วนๆครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องครับ อาจารย์สิงห์ครับผม เลขธูปก่อนหน้านี้เพิ่นเข้า 27 ครับผม ครับ งวดว่างันเพิ่นเข้าเด่น 4 ครับ อาจารย์สิงห์ งวดนี้อาจารย์สิงห์เด่น 0 รอง 6 เด้อครับผม เด่น 0 รอง 6 ครับ แล้วก็เน้นไปที่ 0 ครับผม สามตัวมี 570 465 ครับผม สองตัวมี 07 05 08 65 64 แล้วก็ 63 เน้น 07 05 65 64 ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง อาจารย์สิงห์ ต่อมาอาจารย์สายบุญครับผม ว่าหันเข้า 59 ครับพี่น้องเนาะ เข้า 59 เลขเด่นเข้า 9 กับ 4 ครับ งวดนี้อาจารย์สายบุญ เด่น914ครับผม2ตัวมี93 96 94 18 17 16 46 47 45ครับตัวเด่นก็จะมี96 18 17 46ครับ หลักร้อย8 5 1ครับผมหลักร้อย8 5 1นี่แหละครับพี่น้อง ครับ96 18 17และ46 46 64ครับพี่น้องเนาะตรงนี้กำลังชนกันหลายสำนัก เอาอาจารย์ชมพู่ครับผมครับอาจารย์ชมพู่ ครับรัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องที่เก่ามาเชียร์ ครับอาจารย์ชมพู่วิ่งลูด5กับ6ครับผมครับ5กับ6วิ่งลูดบนล่าง5กับ6 2ตัวบนล่าง59 50 51 69 60 61 58 68 81เน้น50 51 69 60 61ครับผม นี่แหละครับอาจารย์ชมพู่ ครับ สี่สำนักครับพี่น้องเนาะ กลุ่ม VIP ครับผม มา7ครับพี่น้องเนาะ ครับ70 74 417ครับผม417อาจารย์สายบุญ ครับ914ต้องมีให้เห็นครับ แล้วก็อาจารย์สิงห์ สี่สำนักครับพี่น้องเนาะ อาจารย์สิงห์ ครับ นี่แหละครับผม นี่แหละครับผมอาจารย์สิงห์แล้วก็กลุ่ม VIP ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวครับ มื้อนี้ก็มีเทิงร่วมเซียนนะครับผมตำลาวร่วมเซียนที่ ลงไปก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวร่วมเซียน ครับหลายๆเซียนก็ ชนเด่นกันครับพี่น้องเนาะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนภูเขาครับพี่น้องเนาะหรือว่า อาจารย์ คนโคราชเพิ่นก็มี ตัวเด่นหลักร้อยคือศูนย์นะครับผมเพิ่นก็มีศูนย์ เหมือนกับพี่ประกายให้กันครับพี่น้องเนาะครับ ศูนย์หลักร้อยชนกันแล้วก็ มีคนภูเขาครับผม0 100% พ่อกระนวลกับ0 100%ครับผม แต่ว่าพอไพบูลย์600%ครับพี่น้องเนาะ ครับแล้วก็ในส่วนของแม่แสงจันทร์นำครับพี่น้องที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้เด้อครับผมครับพิจารณาเปรียบเทียบใส่กันครับ รวมไปถึง ชุด 3สำนักครับผมพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี ก้าวมาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับก็ลงไปแล้ว ครับนี่ก็มา ถือว่าคลิปล่าสุดครับผมเพิ่นส่งมาให้พร้อมกับเซียนที่เพิ่นเพิ่งจะส่งแนวทางตัวเลขมาให้ครับผม ก็มีอยู่3เซียนครับพี่น้องเนาะอาจารย์ผู้อาจารย์สิงห์ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ลงไปพร้อมกับ เลขชุดกลุ่ม VIP นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เอา สำหรับ มื้อแรกนี้ครับพี่น้องเนาะนำเชียร์พารวยกับ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ตำลาว สองทุ่มครึ่งครับผม 26 มีนาคม 68สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะครับขอให้โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ VIP อาจารย์สิงห์นี่ครับผม สายบุญครับผม VIP ครับ มีความชนกันอยู่ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็น 47 17ครับผม อาจารย์ชมพู่นะครับผมครับ หายไปหลายงวดครับพี่น้องเนาะอาจารย์ชมพู่กลับมาแล้วนี่แหละครับผม เอาครับผม กลุ่ม VIP ครับ